เจ๊ลองใช้สกินแคร์ ALESE กับผิวพังๆของเจ๊แบบนี้ 7 วันเต็มๆ ผลก็คือแบบ โอ้โห ปังไม่ไหวแม่ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ คลิปนี้นะเจ๊ตื่นเต้นมากเพราะว่าเจ๊ได้ลองสกินแคร์ที่สามารถกู้ผิวหน้าของเจ๊ 7 วันอะจากผิวหน้าเนี้ย เป็นผิวหน้าเนี้ย ได้อะทุกคนเจ๊ก็เลยมาทำคลิปรีวิวสรุปผลให้ดู จากวันที่เจ๊ไลฟ์ในแฟนเพจแล้วก็หาผู้โชคดี ไปลองใช้สกินแคร์เซตนี้กับเจ๊อีก 3 คนนะคะ ปรากฏว่าวันนั้นคนสนใจเยอะมาก แล้วมีคนบอกเจ๊ว่าเจ๊อย่าลืมมาอัปเดตผลนะว่าใช้เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เจ๊ใช้ครบแล้ว 7 วันแล้วก็เห็นผลแล้วนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้ดูว่าผิวเจ๊เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูผลการใช้งานกันเลยจ้ะ วันแรกที่เจ๊เริ่มใช้ ALESE เนี่ยเจ๊อะรู้สึกเลยว่าผิวหน้าของเจ๊ตอนลงเซรั่มอะมันฟืบเซรั่มแบบมันฟืบลงไปเลย แล้วก็ไอ้ความร้อนใต้ผิวอะมันคือแบบโอ้โหเย็นขึ้นเลยว่ะคือแบบว่าฟินมากตอนที่สกินแคร์ลงหน้านะคะ จากนั้นเจ๊ก็ลองใช้ไปวันที่ 2 3 4 5 6 7 นะคะ แล้วนี่ก็คือผลการใช้งานค่ะ วันแรกที่ใช้ ALESE นะทุกคน วันนี้เจ๊ก็จะแบบว่าเว้นไม่บำรุงหน้ามาประมาณ 1 วันกว่าๆมีเหมือนสิวอักเสบผุดๆขึ้นมา คือผิวมันป่วยอยู่แล้ว พอหยุดบำรุงปุ๊บมันก็เลยยิ่งไปใหญ่ ถือซะว่าเป็นข้อทดสอบของแบรนด์ ALESE แล้วกัน เพราะว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ใช่ปะเจอข้อทดสอบประมาณนี้จะได้รู้ไปเลยว่า 7 วันมันจะทำให้ผิวดีขึ้นไหมกับผิวที่แบบแย่มากขนาดนี้ของเจ๊นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะเริ่มด้วยตัวเซรั่ม booster ของเขานะคะ ตัวนี้ วันที่2นะคะทุกคนวันนี้จะตื่นเช้าหน่อยเพราะวันนี้เจ๊มีไปต่างจังหวัดนะคะ ไปร่วมพิธีศพนะคะ ก็จะ เช้ามาก แล้วก็หน้าอะสิวเริ่มดีขึ้นทุกคนดูดิแต่ตัวนี้เขาไม่ได้เคลมมาเรื่องสิวนะเขาเคลมมาเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวและความกระจ่างใสของผิว ความแข็งแรงของผิว แต่ว่าพอผิวมันชุ่มชื้นมันแข็งแรงอะมันจะทำให้การอักเสบของสิวมันลดลงทุกคนเจ๊ก็จะใช้ตัวเซรั่มต่อนะคะ7 วันผิวแบบโหเปลี่ยนไปเห็นได้ชัดมากอะ่ะ มันเป็นผิวที่ไม่ได้ผิวปกติด้วย เป็นผิวที่กำลังป่วยอยู่ด้วยนะคนเจ๊ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห เป็นการเก็บผลการรีวิวที่โอ้โห7 วันแต่ชัดมาก เพราะว่าผิวเจ๊ป่วยมากจริงๆ ตอนเริ่มแรกใช้นะคะ ก็เลยมีความรู้สึก Amazing กับสกินแคร์เซตนี้กับ ALESE มากๆเลยนะคะ แต่ระหว่างที่เจ๊เก็บผล 7 วันเนี่ยเจ๊ใช้ยังไงบ้างนะทั้ง 4 ตัวนี้เจ๊จะพาไปดูวิธีการใช้กันจ้ะ ขั้นตอนการใช้งานประจำวันของเจนะก็จะเริ่มจากการทำความสะอาดพวกเครื่องสำอางที่กันน้ำต่างๆด้วย Makeup Remover นะแล้วก็ต่อด้วย Cleansing Gel ตัวนี้มีชื่อว่า ALESE Facial Cleansing Gel นะทุกคนเป็น Cleansing Gel สูตรอ่อนโยนที่มีสารสกัดจากธรรมชาติอย่างเช่นพวก citrus ก็คือสารสกัดจากพวกส้มต่างๆนะทุกคนมี tea tree oil มี Crystal Tomato นะคะซึ่งส่วนผสมเหล่านี้ก็จะช่วยทำความสะอาดช่วยขจัดสิ่งสกปรกสิ่งตกค้างความมันบนผิวหน้าโดยที่ไม่ทำให้ผิวหน้าสูญเสียไขผิวธรรมชาติหรือน้ำมันผิวธรรมชาติไปนะคะทุกคนและที่สำคัญเลยก็คือด้านหลังเนี่ยเขาระบุมาว่าเขาไม่ใส่ส่วนผสมที่เสี่ยงต่อการเกิดการแพ้ทั้ง 7 ตัวนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็น SLS SLE คือสารก่อฟองนะคะ Mineral Oil พาราเบนแอลกอฮอล์สารปรุงแต่งสีสบู่และก็ตัวสุดท้ายตัวนี้ ซึ่งอ่านชื่อยากมากเลยนะคะทั้ง 7 ตัวนี้เป็นสารที่คนที่ผิวบอบบางหรือไวต่อสารเคมีส่วนใหญ่เนี่ยจะหลีกเลี่ยงยกตัวอย่างเจ๊เป็นต้นนะคะซึ่งทั้ง 7 ตัวนี้เขาไม่ได้ใส่มาในตัว cleansing gel ตัวนี้เลยดีมากวิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยก็คือบีบ cleansing gel ไปบนมือหยดน้ำเล็กน้อยแล้วก็ถูๆให้มันเกิดฟองนิดนึงแล้วก็ล้างหน้านะคะมันจะเป็น cleansing gel ที่ไม่ค่อยมีฟองทุกคนไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามันไม่มีสารก่อฟองนั่นเองแล้วมันก็เป็นสิ่งดีด้วยเพราะว่าฟองเหล่านี้มันจะทำให้ผิวเอียดนะทุกคนแล้วการที่ผิวเอียดไม่ใช่มันสะอาดนะมันคือการล้างไขผิวธรรมชาติของเราไปหมดเลยนะคะแล้วก็มันก็จะทำให้ผิวของเราเสียสมดุลด้วยนะอันนี้ก็คือจะบอกไว้ก่อนว่าไม่ต้องตกใจที่มันไม่มีฟองเยอะนะจากนั้นเจ๊ก็จะลงเซรั่มตัวนี้ที่ชื่อว่า ALESE Miracle Boosting Serum นะจ๊ะทุกคนเซรั่มตัวนี้เป็นเซรั่มที่แบบโอ้โหซึมเร็วมากซึมแบบฟึบแล้วก็ผิวมันดูชุ่มขึ้นเลยแล้วก็เย็นแล้วก็ผิวไม่ยิบยิบเลยอะทุกคนส่วนประกอบสำคัญของเซรั่มตัวนี้มีอยู่ 5 ตัวด้วยกันก็คือ Giga White Horse Oil Plankton Pitera แล้วก็ซีคอลลาเจนนะคะทุกคนทั้ง 4 ตัวนี้มีคุณสมบัติหลักๆ คล้ายๆกันก็คือช่วยฟื้นฟูผิวที่มันเจอมลภาวะต่างๆเนี่ยให้มันดูชุ่มชื่นขึ้นแข็งแรงขึ้นเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวของเราเนี่ยเสื่อมช้าลงทำให้ผิวของเรามันดูสดใสสดชื่นลดจุดด่างดำลดกระแล้วก็กระชับรูขุมขนได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้คนผิวมันก็ใช้ได้นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเซรั่มที่ไม่ได้ทิ้งความมันบนผิวหน้าเลยแต่มันตรงเข้าไปทำให้ผิวชุ่มชื่นข้างใต้แบบฟึบอย่างรวดเร็วเลยนะคะเจแนะนำว่าถ้าเกิดใครผิวมันมากๆเนี่ยให้ใช้เซรั่มหรือ essence ที่มีสารบำรุงและให้ความชุ่มชื่นกับผิวสูงๆมันจะได้ทำให้ผิวเนี่ยไม่ผลิตน้ำมันออกมาเยอะมากจนเกินไปนั่นเองนะจ๊ะตัวถัดมาที่ใช้ก็คือครีมบำรุงเพราะว่าเจ๊ผิวแห้งนะไม่มีน้ำมันเคลือบผิวเป็นของตัวเองหรือมีน้อยมากนะคะฉะนั้น
สารบำรุงอะไรที่ใส่ไปก่อนหน้า ถ้าเกิดว่าไม่ปกป้องมันเอาไว้ ไม่มีอะไรมาเคลือบมันเอาไว้เนี่ย มันก็จะระเหยไปกับพวกแสงแดดหรือแอร์ต่างๆนะคะ
ตัวนี้มีชื่อว่า ALESE Premium Horse Oil and Snail White Cream นะคะลงบนตัวหลังมือให้ดูด้วยนะคะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย มันจะมีความยืดๆนะคะ เพราะว่าส่วนผสมหลักของตัวครีมตัวนี้มันก็คือใช่แล้วทุกคนเมือกหอยทากนะคะ ซึ่งสารสกัดเมือกหอยทากตัวนี้เป็นสารสกัดเมือกหอยทากที่มาจากเกาหลีนั่นเองทุกคน มันจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ คือทำให้ผิวว่ามันเกิดการเสื่อมช้าลงทำให้ผิวมันนุ่มชุ่มเด้ง ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำผลัดเซลล์ผิวเก่าเผยเซลล์ผิวใหม่ เร่งการผลิตแล้วก็การสังเคราะห์ของคอลลาเจน ลดการระคายเคืองผิวแล้วก็การอักเสบจากแสงแดดแล้วก็พวกสิวต่างๆ ได้นะทุกคน ควบคุมความมันกระชับรูขุมขน แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะทุกคนในนี้ลงกับไม่ลงนะคะเนี่ยและที่สำคัญเลยก็คือเห็น texture ยืดๆเมื่อกี้เนี้ยมันซึมเร็วมาก แล้วก็แทบจะไม่ทิ้งความมันไว้บนผิวเลย มันจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นฟิล์มบางๆ เคลือบไว้แต่ไม่มันนะทุกคน ตัวครีมตัวนี้เขาได้รับรางวัล Beauty Hall of Fame จากนิตยสาร Clio ในปีประมาณปี 2018อะทุกคน และแทบจะเรียกได้ว่าเป็นครีมที่เขาสร้างมาสำหรับคนที่มีปัญหาผิวขาดน้ำผิวแห้งกร้านผิวหมองคล้ำหรือผิวแบบอายุ 30 กว่าๆเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วที่มันดีมากเลยคือทั้งตัวเซรั่มแล้วก็ตัวครีมเนี่ยมีแบบซองด้วยทุกคน ฉะนั้นใครที่อยากลองใช้เนี่ยก็สามารถที่จะไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อมาใช้ก่อน ถ้าชอบกันแล้วก็ค่อยไปซื้อไซส์เต็มก็ยังได้นะจ๊ะ ตัวถัดมาที่เจ๊ใช้ก็คือตัวครีมกันแดดในตอนกลางวันนะจ๊ะ ตอนคืนไม่ต้องใช้นะ กลางวันก็พอ อ่ะครีมกันแดดตัวนี้ชื่อเต็มๆของน้องเขาก็คือ ALESE Matte and Light Sunscreen Protection Cream SPF 50 บวก PA บวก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 ก็คือ PA 4บวกนั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้เขาเคลมมาเลยว่านอกจากจะมี SPF ที่ช่วยป้องกันรังสี UVA แล้วก็ UVB ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวของเราเสื่อมคอลลาเจนอิลาสตินเสื่อมสลายไป เป็นสาเหตุทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วเนี่ยมันยังช่วยในการปกป้องผิวเราจากแสงสีฟ้า ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดจุดด่างดำแล้วก็การเสื่อมของผิวเช่นเดียวกัน มันก็มีอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปอย่างเช่น หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอโทรศัพท์ของเราก็มี blue light เช่นเดียวกันนะคะทุกคนก็จะมีส่วนผสมในช่วยปกป้องผิวจาก blue light ได้ด้วย แล้วก็มี anti pollution ด้วยก็คือปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆนะคะ ส่วนผสมสำคัญของ ALESE Matte and Light เนี่ยก็จะมีเด่นๆอยู่ 4 ตัวด้วยกันก็คือสารสกัดจากต้นอ่อนทานตะวันออร์แกนิกนะคะทุกคนสารสกัดจากดอกดาวเรือง สารสกัดจากชาเขียวญี่ปุ่น แล้วก็สารสกัดจากเห็ดกันแดดตัวนี้ได้การรับรองมาตรฐานจาก EcoCert Cosmos Organic ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ได้รับรางวัล BSB Innovation Prize Cosmetics 2017 ในสาขาของ Most Innovative นะคะทุกคนก็คือเขามีรางวัลการันตีมานั่นแหละ ตัวเนื้อของเขาเนี่ยก็คือเกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนียวนวลอะแล้วที่สำคัญก็คือไม่ทำให้หน้าวอกหรือเปลี่ยนสีไปนั่นเองนะทุกคนสำหรับคนที่กลัวการทากันแดดแล้วหน้าวอกไปเลย อันนี้ไม่เป็นนะจ๊ะ ยังคงเป็นสีผิวเดิมของเราเป็นปกติเลย แล้วก็เนื้อเนี่ยไม่ทำให้หน้ามันหรือมีความเหนียวเหนอะหนะแต่อย่างใดนะจ๊ะ สำหรับความรู้สึกของเจ๊กับการใช้ตัวสกินแคร์ของ ALESE ทั้ง 4 ตัวนะ เจ๊พูดเลยว่าก่อนหน้าที่เจ๊จะใช้ ALESE อ่ะเจ๊ใช้สกินแคร์มากกว่านี้นะสกินแคร์ routine เจ๊มันมีหลายขั้นตอน แต่ตอนที่ใช้ ALESE ทั้ง 4 ตัวเนี่ยเจ๊ก็พบว่าเฮ้ยผิวเจ๊มันก็ดีพอๆกับตอนที่ใช้สกินแคร์หลายๆขั้นตอนเนี่ยนั้นเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือบางตัวของเขาเนี่ยราคาไม่ได้แพงมากเลยอย่าง 2 ตัวเนี้ยเป็นสกินแคร์ซองด้วยซ้ำนะคะ ก็สามารถที่จะจัดเข้าหมวดถูกและดีก็ยังได้นะคะ เพราะมันมีแบบซองออกมาให้ลองใช้กันด้วยนั่นเองนะทุกคน และนี่ก็คือทั้งหมดกับผลการรีวิวที่เจ๊เก็บมาจากการใช้สกินแคร์เซ็ตของ ALESE นะคะทุกคน และที่สำคัญเลยก็คือเขาทำแบบซองมาให้ด้วยนะสำหรับสาวสวยสายเกลือนะคะ ก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะคะ ราคาเป็นมิตรที่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะจ๊ะ <laughs> แล้วสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของทางแบรนด์เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ ตามนี้เลยนะคะ Facebook Fanpage ALESE THAILAND Instagram ALESE THAILAND Official หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดสารสกัดต่างๆ วิธีการใช้ในเรื่องของราคาแล้วก็แหล่งซื้อด้วยนะคะ บางทีเขามีโปรโมชั่นเนี้ยก็สามารถไปติดตามดูช่องทางของทางแบรนด์ได้นะจ๊ะสำหรับตัวเจ๊นะ ถ้าเกิดมี 10 เจ๊ให้ 9 เลยสำหรับ ALESE นะคะทำออกมาได้ดีทีเดียวแล้วก็ผิวเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากๆเลย เป็นสกินแคร์ที่เจ๊พูดได้เลยว่าใช้ครั้งแรกแล้วก็ว้าวเลยแหละทุกคน ใครที่อยากให้เจ๊ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์บอกเจ๊มาได้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ แต่ก็เหมือนเดิมจะไม่เจอกันเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเข้าไว้ใน YouTube Channel นะคะ แล้วก็ถ้าใครดูใน Facebook Fanpage เนี่ยเจ๊ฝากกด Follow แล้วก็เห็นโพสต์ก่อนด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันอีกในคลิปต่อไปจ้ะคลิปนี้เจ๊ลาไปก่อนนะ หวังว่าผลการใช้งานของเจ๊จะเป็นข้อมูลในการช่วยตัดสินใจของทุกคนได้นะคะ ว่าสินค้าเนี่ยเหมาะกับปัญหาผิวของตัวเองหรือเปล่านะจ๊ะ ไปก่อนละ สวัสดีจ้า บาย